สำหรับคนที่เกิด วันศุกร์นะคะ เรามาดูกันว่าในช่วงนี้ดวงของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนรับคำทำนายนะคะ พิมพ์ก่อนเลยว่าฉันเกิดวันศุกร์เพื่อให้คำทำนายนั้นสำเร็จผลนะคะ เรามาดูกันว่าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้คือช่วงแห่ง การหวานอมขมกลืน การปิดหูปิดตา ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตอนนี้เหมือนคุณอยู่ในภาวะที่จะต้อง ไม่อยากอยู่แต่ต้องอยู่ ไม่อยากทนแต่ต้องทน ไม่อยากเห็นแต่ต้องเห็น ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงภาวะแห่งการจำยอม ไม่ว่าในเรื่องของความรักณเวลานี้ ถามว่าคุณอยากออกจากจุดจุดนี้ไหม คุณอยากไปจากจุดจุดนี้ไหม ในใจลึกๆคุณก็อยากก้าวออกจากรักครั้งนี้ เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าหวานอมขมกลืน หรือมีความสุข แต่ไม่มีความสุข เหมือนหลอกตัวเองว่าตัวเองมีความสุข แต่ออกจากจุดนี้ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะครอบครัว อาจจะเป็นเพราะลูก อาจจะเป็นเพราะเขาดูแลอะไรบางอย่างเราอยู่ มันเลยทำให้เราต้องหวานอมขมกลืน ต้องทนกับอะไรหลาย ๆ อย่าง หรือใครที่มีคู่แล้ว บางครั้งสิ่งที่เราทุกข์ทรมานอาจจะไม่ใช่จากคนรักเรา 100% อาจจะเป็นจากคนรอบข้างที่ทำให้เราต้องแบบไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ณเวลานี้เลย แต่เราตัวเราเองก็ไม่กล้าที่จะก้าวออกมาเพราะความกลัว เลยเลือกที่จะเจ็บ เลยเลือกที่จะทน ถ้าหนูเลือกเช่นนั้นก็ทนให้สุด เจ็บให้สุด เพราะตราบใดที่หนูยังใช้คำว่าทน แปลว่าหนูยังรักตัวเองไม่มากพอ หนูก็ทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆ แต่วันใดที่หนูรักตัวเองมากพอ หนูจะไม่มีข้ออ้างและความกลัวอะไรเลย นะคะ ส่วนในเรื่องของงานบางคนเหมือนกับว่า เราไม่ผิดแต่เราก็ต้องเป็นแพะ เราไม่อยากอยู่แต่เราก็ต้องอยู่ มันเหมือนแบบว่าสากกะเบือยันเรือรบอะไรก็เราอะไรก็เรา ทำดีก็เสมอตัว ทำชั่วอย่างกระทาสเลย มันหวานอมขมกลืนอยากออกอยากเปลี่ยนก็ไม่กล้าก็ไม่ไป นะคะ ในเรื่องของการเงินเช่นกัน มันเป็นลักษณะของ เราทำงานแทบตาย แต่สุดท้าย เราต้องไปช่วยคนนู้นช่วยคนนี้ หรือต้องมานั่งชดใช้แทนใคร เหนื่อยสายตัวแทบขาด พอเราไม่ให้ก็หาว่าเราอกตัญญูพอเราไม่ให้ก็หาว่าเรางก มันเลยทำให้ในเรื่องของการเงินตอนนี้มันหวานอมขมกลืน บางครั้งหมุนไม่ทันต้องไปบากหน้า ยืมเงินคนอื่น มันเลยทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการแบบไม่มีความสุข หลับทั้งน้ำตา เป็นช่วงแห่งการแบบอึดอัด เป็นช่วงแบบในช่วงของการแบบ อยากจะออกก็ออกไม่ได้อยากจะพูดก็พูดไม่ได้อยากจะไปก็ไปไม่ได้มันอึดอัดมันต้องอยู่มันต้องทน นะคะไพ่ใบนี้บอกเลยว่าใครที่ได้ไพ่เซตนี้แนะนำเปิดดวงดูดวงนิดนึง บางครั้งการดูดวงมันคือ guideline นะคะมันไม่ใช่ของทุกอย่างของชีวิตแต่บางครั้งการดูดวงมันอาจจะเป็นเหมือนแบบฝุ่นคุณอะติดอยู่แค่ปลายขนตาเองแต่การดูดวงอาจจะแบบเฮ้ยเธอขนตาอยู่ตรงนี้นี่เธอมือเขี่ยออกสิ แค่นั้นเองค่ะ การดูดวงไม่ใช่จะให้ทางออก แต่เป็นการชี้ว่าเฮ้ยลองทำอย่างนี้ไหม อยู่ตรงนี้นะ คะเพราะตอนนี้มันเหมือนคุณ อยู่ในห้องมืด เดินไปทางซ้ายก็ชนเดินไปทางขวาก็ชนมันเหมือนพยายามหาทางออกแต่ออกไม่ถูกไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะไปยังไง ใจอยากไปแต่ไม่รู้จะไปยังไงใจอยากทำไม่รู้จะทำยังไง มันเหมือนคนที่แบบว่ากำลังจะจมน้ำจมจมจมแล้วก็หายใจเฮือกแล้วก็ลงไปใหม่แล้วหายใจเฮือกแล้วก็ลงไปใหม่ทรมานอยู่แบบเนี้ย นะคะแต่ถามว่ามันมีทางที่จะดีขึ้นไหมมีนะ คะแต่ว่าแนะนำมาเปิดดวงดูดวงนิดหนึ่งนะคะเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับฐานดวงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะตัวเราหรือเกิดเพราะอะไรนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่เกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้ก็คือให้อยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ ร้องไห้เนี่ยร้องมาเลย ร้องต่อหน้าคนอื่นไม่ได้ก็ร้องมันอยู่คนเดียวร้องให้พอเวลาจำไว้นะเมื่อไหร่ที่หนูอยู่คนเดียวแล้วหนูร้องไห้สิ่งที่ห้ามขาดคือการกอดตัวเองแน่นๆเลย กอดตัวเองแล้วร้อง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 เลย เพราะมันจะรู้สึกว่าหนูไม่ได้ร้องไห้อยู่คนเดียว แต่หนูร้องไห้อยู่กับคนนี้ ก็คือตัวหนูเองใจหนูเอง เขาสู้เขาทนกับหนู มาทั้งชีวิต กอดเขาให้แน่นร้องให้หมดมันเหนื่อยก็ร้องมันเสียใจก็ร้อง และเลิกบอกตัวเองว่าฉันทนได้ฉันทนไหวฉันไม่เป็นไรมันคือคำโกหกของคนที่อ่อนแอ ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวดิอยากร้องก็ร้องดิ ไม่อยากให้ใครเห็นก็ร้องคนเดียว เหนื่อยบอกใครไม่ได้บอกตัวเองมองในกระจกเฮ้ยเหนื่อยว่ะ ท้อว่ะร้องไปสิร้องกับตัวเองเนี่ย และกอดให้แน่น และบอกเขาเลยว่าสู้ไปด้วยกันนะสู้ไปด้วยกันนะ และหนูจะได้กำลังใจจากตัวเองนี่แหละ สำคัญที่สุด เพราะตัวหนูจะรักตัวหนูมากที่สุด แม่ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาอะไรก็ตามที่อยู่ตอนนี้ รักตัวเองให้มาก กอดตัวเองให้แน่น ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆกำลังใจจากคนอื่นมีผลทางด้านจิตใจ แต่กำลังใจ กับตัวเองมีผลกับชีวิตหนูค่ะลูก ขอเป็นหนึ่งกำลังใจจริงๆคนทุกคนเก่งแค่ไหนก็มีปัญหา แต่ขอให้รักตัวเองมากพอปัญหานั้นผ่านไปได้แน่นอนนะคะใครที่เกิดวันศุกร์พิมพ์เลยว่าฉันรักตัวเองที่สุดฉันขอบคุณตัวเองที่สุด เพื่อให้ใจเนี้ยกลับมามีพลังอีกครั้ง สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ